นัดสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของฤดูกาลนี้กำลังจะได้บทสรุปนะครับกับเรื่องราวของ Super Bowl ครั้งที่ ห้าสิบแปด ใครจะได้แชมป์มีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างกับเรื่องราวมากมาย ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ Inside Offside หรือ Ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ สวัสดีครับพี่สุเมธ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อืมซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮั่วไช้อั่งเปาตั๋วตั๋ว่ไก๊
อืม แม
Give it to me give it to me <laughs> เออ
โอ เค โอ โอเค
ได้ช่วงเวลาพอดีนะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับ แฟนๆ ทางช่องทางของ Tocktum Pansit ด้วยนะครับ ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับกับวันปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนด้วยนะครับ พี่สุเมธครับ เราเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายกันแล้วนะครับ
ครับ
กับเรื่องราวของ Super Bowl ดังนั้นทั้ง อี พี นี้และ อี พี ต่อไป ซึ่งจะเป็น อี พี ที่พี่สุเมธมาอยู่ในรายการของเราเนี่ยนะครับ ก็จะอัดแน่นกันเต็มๆ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ Super Bowl ล้วนๆนะครับ งั้นเราไปกันเลยครับ Tocktum in Number ครับตัวเลขแรก เก้าขีดเก้า นะครับ เก้าขีดเก้า คืออะไร แม่พี่สุเมธไม่ใช่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ แฟลตปลาทองขายห้อง ไม่ใช่เลยครับแต่ใกล้เคียงกันเพราะว่ามันเป็น
ใช่
entertainment ใน Super Bowl ขอแวะไปที่ Half Time Show กันนิดนึงนะครับ
ครับ
ปีนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเป็นการ comeback Super Bowl ของ King of อาร์ แอนด์ บี Usher นะครับ ตอนนี้เนี่ยอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ เขาโด่งดังมามากมายนะครับ มีเพลงออกมาแล้วทั้งหมดเนี่ย แปด สตูดิโออัลบั้ม ไม่นับที่ไป featuring นะครับ แล้วก็มียอดขายกว่า
ครับ
สิบห้า ล้านก๊อปปี้ และมีเพลงดังมากมายนะครับ มีถึง เก้า เพลงด้วยกันที่ขึ้น หนึ่งร้อย Billboard Chart นะครับ Billboard Hot Hit เขาขึ้นมาแล้วถึง เก้า เพลงนะครับ และในวัน Super Bowl ตามแผนของเขาที่วางเอาไว้ทันทีที่การโชว์เสร็จปุ๊บ เขาจะวางขาย เขาจะเปิดเป็นขายสตรีมมิ่งของอัลบั้มชุดที่ เก้า นั่นเป็นที่ไปที่มาของ เก้าขีดเก้า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Half Time Show ของ Super Bowl เนี่ยมักจะเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยม แล้วก็ปีนี้เราจะดู Usher ซึ่งใครที่ชอบเพลงในแนว อาร์ แอนด์ บี น่าจะพอใจแล้วก็พี่เชื่อว่านะ
ครับ
Super Bowl ในช่วง Half Time Show เนี่ยมันเป็นโชว์ที่อลังการอยู่แล้วล่ะ
ตัวเลขที่สองนะครับ เป็นตัวเลข ห้าขีดศูนย์ ครับ มาตัวเลขนี้จะพูดถึงอะไร พูดถึงสนามสักหน่อยแล้วกันนะครับ Allegiant Stadium นะครับ ที่ ลาสเวกัส
ครับ
เปิดมาในปี สองพันยี่สิบ มูลค่าการก่อสร้างกว่า หนึ่งพั พันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ที่นี่ครับต้อนรับผู้มาเยือนในรอบชิง Super Bowl ทั้งสองทีมเนี่ยมาแล้ว ห้า ครั้งนะครับ แล้วทั้งคู่ก็มีสถิติที่สุดยอดเลยนะครับในการแข่งขันที่นี่ครับ เพราะต่างฝ่ายต่างชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ โดยทางด้านของ Kansas City Chiefs เนี่ยมาที่นี่บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าก็บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ฟากฝั่งเดียวกัน มา สี่ ครั้งชนะไปทั้งสิ้น สี่ศูนย์ เลยครับ ส่วนทางฝั่งของ San Francisco forty-niners นะครับ มาไม่บ่อยครับ เพราะว่าเพิ่งจะมาครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งครั้งนั้นเกมเดือดปุดๆ เดือดสุดๆเลยนะครับ เฉือนชนะเจ้าบ้านไปเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ต่อ สามสิบสี่ ครับ
ถ้าฟังจากสถิติตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า Kansas City Chiefs เนี่ยจะค่อนข้างจะได้เปรียบทีม forty-niners ในแง่ที่ว่าสนามแห่งนี้แม้ว่าจะเป็นสนามเป็นกลางใน Super Bowl แต่ความเจนสนามความคุ้นเคยในสนามของทางทีม Chiefs เนี่ยจะเหนือกว่า Niners เยอะ เพราะว่าก็
ครับ
เป็นสนามที่ใช้แข่งเจอกับทีมร่วมกลุ่มอย่าง Raiders ก็จะคุ้นเคยกับสนามเยอะหน่อย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะมีความได้เปรียบเล็กๆ
ครับ
อย่างน้อยก็รู้ว่าห้องน้ำไปทางไหน <laughs>
<laughs>
ปิดท้ายกันนะครับด้วยตัวเลขหลักหมื่นเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะพูดเกี่ยวกับ Super Bowl อยู่เสมอๆทุกๆปีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจาะจงลงไปในเรื่องเกมการแข่งขัน นั่นก็คือตัวเลขอัตราค่าโฆษณาใน Super Bowl นะครับ ซึ่งปีนี้โหดมากๆนะครับ ตัวเลขที่เปิดออกมาครับ สล็อต สามสิบ วินาทีราคาออกมาเนี่ยนะครับ เจ็ด ล้านเหรียญ แพงมากๆครับ ตัวเลขหลักหมื่นเนี่ยนะครับ มันคือจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในช่วงที่เขาขายโฆษณากันอู้ฟู่ยุคแรกๆนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนั้นเนี่ย สล็อต สามสิบ วินาทีนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐเท่านั้นนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากปีนั้นมาถึงปีนี้
ครับ
มันเพิ่มมาทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ปี หกเจ็ด ถึงปัจจุบันเนี่ยอัตราเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยแน่นอนทำให้ราคาโฆษณาเนี่ยมันจะต้องแพงขึ้นเป็นปกติ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งบรรดาเจ้าของ กิจการเจ้าของสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรแล้วแต่ที่มาลงโฆษณาใน Super Bowl เนี่ยเขาเห็นว่าคุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยคนดูเนี่ยมหาศาล เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรตติ้งของเกม Super Bowl เนี่ยคือสูงสุดในบรรดาเรตติ้งทุกรายการทุกประเภทในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว
นะครับผม
ก็ถือว่าคุ้มค่าในการลงทุน
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum in Number ใน อี พี Super Bowl ของเราล่ะครับ เอาละครับพี่สุเมธครับ แหม ผ่านไปแล้วกับตัวเลข
ครับ
ชอบไหม ชอบไหม เฮ้ย ถามแบบนี้ก่อนครับพี่สุเมธครับ ทำไมเกมเกมนี้มันถึงน่าสนใจยิ่งนัก เกม Super Bowl ในแต่ละปีเนี่ยครับ
การแข่งขัน Super Bowl เนี่ยมันจะแยกออกเป็นสองส่วน อันดับแรกก็คือในเรื่องของการแข่งขันของคู่ชิง ซึ่ง
ครับ
กว่าที่จะฝ่าฟันกันมาจนถึงในรอบ Super Bowl เนี่ยแต่ละทีมแต่ละสายที่จะได้แชมป์มาเนี่ยโอ้โหต้องถือว่าออกศึกต้องผ่านศึกผ่านอะไรต่างๆมามากมายโชกโชน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้สองทีมหัวกะทิมาแข่งกันเนี่ยมันก็ถือว่าได้ดูเกมการแข่งขันที่ถือว่าสุดยอดของแต่ละสายมาเจอกัน อันนี้คือเสน่ห์ของเกมกีฬา แต่อีกอย่างหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับใน Super Bowl ก็คือ Half Time Show พี่เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นกีฬาประเภทเดียวก็ว่าได้นะที่ Half Time Show เนี่ยเป็นการแสดงของศิลปินระดับโลกมาโชว์แบบชนิดที่เต็มๆให้ได้ดูแบบชนิดที่เต็มอิ่มประมาณสัก
อืม ครับ อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ใช่
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกมกีฬาระดับโลกทั่วไปเนี่ยในการพักครึ่งไม่มีกีฬาประเภทไหนที่จะมีการแสดงของศิลปินระดับโลกมาให้ดูเต็มอิ่มขนาดนี้
ครับ ดังนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ที่ทำให้ Super Bowl น่าสนใจ พี่สุเมธมีความประทับใจเกี่ยวกับอันไหนบ้าง ขอสักปี สอง ปีก็พอครับ
คือเอาประทับใจที่สุดก็แล้วกันนะก็คือปีของไมเคิลแจ็กสันซึ่ง
ครับ อื้อฮือ
ปีนั้นเนี่ยพี่ถือได้ว่าเป็น Half Time Show ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกใครจะนึกว่าอยู่ๆจะมีไมเคิลแจ็กสันโผล่มาจุดโน้นปุ้งทีโผล่มาทีนี้ปุ้งทีคือในสนามเนี่ยไมเคิลแจ็กสันเนี่ยเขาเรียกว่าโผล่ขึ้นมาในแต่ละจุดของสนาม
ครับ อืม ไปโผล่คบเพลิง
แล้วโชว์เนี่ย
ไปโผล่อัฒจันทร์
ใช่
อา
ใช่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันสร้างความฮือฮาแล้วก็เป็นสีสันที่ทำให้คนที่อย่างที่บอกต่อให้ไม่ได้สนใจว่า เอ็น เอฟ แอล เล่นกันยังไงอเมริกันฟุตบอลมันคืออะไรแต่ Half Time Show ตรงนี้มันตรึงตราตรึงใจและทำให้เกิดความประทับใจซึ่งส่วนตัวเนี่ยใน
อืม ครับ
Half Time Show ของ Michael Jackson เนี่ยคือสุดยอดในความรู้สึกของพี่นะ
ในการบันทึกเอาไว้เนี่ย โลกก็จะยอมรับครับว่า Super Bowl ของ Michael Jackson เป็นจุดเปลี่ยนของ เอ่อ Super Bowl ไปเลยครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นพวกโยธวาทิต เด็กนักเรียนบ้าง
อืม
มหาวิทยาลัยบ้าง เป็นของทหารบ้าง แต่เขาก็ทำของเขาออกมาดีนะ แต่เหมือนกับว่าเนี่ยแหละคือการเปลี่ยนโลก
ครับ
เอาดาราเข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป แต่ว่าเมื่อกี้พูดค้างเอาไว้เหมือนยังจะมีอีกสักครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่สุเมธ ที่พี่สุเมธชอบ
ถ้าถามว่าชอบเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าชอบเยอะแล้วก็ประทับใจสุดคือ Michael Jackson แต่มันมีอยู่ Half Time Show ที่ต้องถือได้ว่าสร้างความตะลึงให้กับโลกถามว่ามันเป็นประทับใจในแง่บวกไหมมันก็อาจจะไม่ใช่แง่บวกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม อ๋อ
Half Time Show ที่สร้างความฮือฮาก็คือของ Justin Timberlake ที่มีการเปิดต้งเปิดเต้าของน้องสาวของ
อา
Michael Jackson นี่แหละซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็สร้างความฮือฮาอีกแบบหนึ่งใน
ใช่
Super Bowl เหมือนกันคือพูดง่ายๆว่ากลายเป็นไวรัลที่พูดถึงกันอย่างชนิดที่ทำให้
ครับ อืม
เอ็น เอฟ แอล เองเนี่ย
อืม
จำเป็นที่จะต้องมีการเหมือนกับเป็นการเซ็นเซอร์ที่เราดู Halftime Show ใช่
ดีเลย์ถ่ายทอดสด เออ
เขาจะไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีดีเลย์
อืม
ก็เนื่องจากเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกัน
พี่สุเมธพ่อ
อืม
พูดไปแล้วเนี่ย ผมก็มีของผมเหมือนกันนะ ซึ่งแบบ โอ้โฮ ผมนี่เปรอะมากเลยอะนะครับ
อา
อย่างแบบ
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าดู ดูย้อนหลังบ่อย ๆ ผมยอมรับเลย ผมดู Lady Gaga ดู Katy Perry พวกเนี้ยดูบ่อย ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย แม่งอลังการ Madonna Madonna ก็ชอบนะครับ Black Eyed Peas อะไรเงี้ย
ครับ
สายปาร์ตี
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
ใช่
ผมรู้สึกอิน แล้วก็แบบอยากดู Half Time Show ในทุก ๆ ปี แน่นอนไม่ใช่ Bruce Springsteen <laughs> ไม่รู้จัก
<laughs>
Born in ยู เอส เอ เกิดไม่ทัน
อะฮะ
แต่ว่าเป็นวงที่เก่าพอ ๆ กันครับ ตอนนั้นก็เป็นวงร็อกอย่าง Aerosmith สุดยอดอะ
อืม ใช่คนที่ชอบร็อก
Aerosmith ตอนนั้นเนี่ยก็มาเนี่ย โอ้ Walk This Way นะครับ ตอนนั้นก็จะมีอย่าง
<chuckles>
Justin Timberlake มาในนาม NSYNC เด็กเกิดทันกันเปล่าครับ
อืม ครับใช่
NSYNC It's gonna be me <laughs>
โอ้ ต้องน่าจะทันน่ะ เพลงพวกยุคบอยแบนด์ยุคแรก
เออ
ๆ อะนะมันก็น่าจะทันอยู่
ใช่ไหมมี Missy
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ มี Missy Elliott แล้วก็จะมี อ่า แฟน Justin ตอนนั้นน่ะ ชื่ออะไรวะ Britney Spears เออ เนี่ยเขาก็จะออกมาโชว์
ใช่
ๆ กัน น่าจะ ไม่แน่ใจมี Run ดี เอ็ม ซี ด้วยเปล่า ไอ้ Walk This Way เขาร้องคู่กัน จากตรงนั้นน่ะก็เลยจะเป็นจุดที่ประทับใจมาตลอด แล้วแบบคอยรอดูเลยนะครับ
ครับ
เออ เรื่องนี้ทำเป็นเหมือนเรื่องเล็กนะพี่สุเมธเนาะ แต่ว่า Half Time Show มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกมเกมนี้เนี่ยมันดูเป็นสีสัน คนที่ไม่ได้สนใจก็เลย เอ่อ สามารถที่จะเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมกับ Super Bowl ได้ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นแฟน เอ็น เอฟ แอล อย่างเต็มปากเต็มคำก็ตาม
เอ็น เอฟ แอล เนี่ยฉลาดในการที่เอาสปอร์ตมารวมกับ entertainment ได้อย่างลงตัว คือเราจะเห็นเลยว่าการที่จะมา
ครับ
รวมกันแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายนะ เพราะอย่าลืมในสนามกีฬาเนี่ยอยู่ๆเนี่ย
อืม
เอ็น เอฟ แอล สามารถที่จะเนรมิตสนามกีฬาภายในช่วงเวลาไม่กี่นาทีให้กลายเป็นเวทีคอนเสิร์ตได้แบบ
คอนเสิร์ตใหญ่
โอ้โฮแล้วอลังการด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นแบบสนามหรือว่าเป็น
ครับ
เอ่อ ช่วงของเวทีแบบก๊อง ๆ แก๊ง ๆ แต่นี่แบบโอ้ทั้งแสงสีเสียงจัดเต็ม
อืม
แล้วดูโชว์แบบชนิดที่คนที่จ่ายค่าบัตรเข้าไปดูใน เอ่อ การดู Super Bowl เนี่ยคุ้มค่าทั้งดูเกมกีฬา แล้วก็ดูคอนเสิร์ตระดับโลกแบบชนิดที่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่ามาดูกีฬาแล้วมีแถ เอ่อ ดนตรีแถม แต่เหมือนกับได้ดู สอง อย่างเนี่ยควบคู่กันไปแบบที่ลงตัว
ครับ บรรยากาศมันก็จะดู festival หน่อยนะ ยิ่ง
ครับ
สอง ปีที่แบบ สอง ปีหลังสุดที่ไปดูที่โรงหนังอะจะรู้สึกเลย เออ แบบ โอ้โฮยิ่งดูจอใหญ่
อืม
แล้วก็แบบฟังเสียงดี ๆ อะไรเงี้ย แบบ เออว่ะ แม่งแบบ
กระหึ่ม
บรรยากาศแม่ง festival จริง ๆนะครับ
<chuckles>
ก็เลยแบบดูแล้วมันก็เป็นมนต์เสน่ห์ที่น่าสนใจ
ใช่ครับ อืม
จุดหนึ่งที่ทำให้ Super Bowl เป็นที่สนใจ เพราะว่ามันจะถูกพูดถึงก่อนเกมในหลาย ๆ แง่ เมื่อสักครู่นี้เรื่อง entertainment ใช่ไหม นะครับ มันก็จะจับคนในวงที่กว้างขึ้นมาแล้วนะครับผม
ใช่
ไม่ต้องแปลกใจแค่
อืม
Taylor Swift ดูกันง่าย ๆ นะครับ คนดังนักร้อง หนึ่งคนนะครับ
อะฮะ
ระดับหัวแถวของโลกเนี่ยแหละ
อืม
อะ นักร้อง หนึ่ง คนมาถึงเสร็จปุ๊บ ประกาศตัวเมื่อเดือนกันยายน ปรากฏตัวว่าเป็นแฟน เอ็น เอฟ แอล เป็น
อา
เป็นแฟนนักกีฬา เอ็น เอฟ แอล ยอดขึ้นมา สามร้อย กว่าล้านเหรียญ มันไม่แปลกครับที่เหมือนกับว่า เธอก็จะพาคนที่เป็นแฟนของเธออะ ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้เคยดูหรอก เออ ไม่เคยดู เอ็น เอฟ แอล หรอก ไม่ได้สนใจหรอก แต่ความเหมือนกับว่าเรตติงมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย อีกจุดหนึ่งพี่สุเมธที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เพราะว่า Super Bowl เป็นของแพง
ครับ
Super Bowl เป็นของพรีเมียมในทุก
<chuckles> แน่นอน
ๆ วินาทีที่ปรากฏประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงในการออกอากาศ ว่ากันว่านี่แพงกว่าโอลิมปิก
ใช่
นี่แพงกว่าฟุตบอลโลกรอบชิง ไอ้เกมรอบชิงฟุตบอลนัดหนึ่งนี่มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ครับ คือ Super Bowl เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแมตช์หยุดโลกของคนอเมริกัน ทุกสายตาทุกความสนใจเนี่ยจะพุ่งตรงมาที่ Super Bowl นั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะโฆษ เอ่อ โฆษณาประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าเราจะมีอีเวนต์อะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกอากาศหรือมีการโฆษณาในรายการหรือแม้กระทั่งในช่วงของอีเวนต์ของ Super Bowl อย่าลืมว่าการที่ Super Bowl เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่เกิดในช่วงของการถ่ายทอดสดอย่างเดียว
อืม
แต่มันมีกิจกรรม
ครับ
อย่างเช่นเมืองที่จัด
ใช่ๆ
ของการแข่งขัน อย่างปีนี้จัดที่ลาสเวกัสเนี่ยคนแห่แหนเข้ามา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขายเครื่องดื่มอาหารการกินจะให้ความสนใจกับเกม
ครับ
เกมวันนี้
ใช่ นะครับ เขามีเป็นภาพ เอ่อ ที่เพิ่งจะขายโฆษณาไปอะ ชื่อในลาสเวกัสที่ชื่อ Sphere ที่เป็นพื้นที่ใหญ่
Sphere
ๆ อ่า Sphere เนี่ย
มันจะเป็นโดมแบบกลมๆ
นะครับ
แล้วก็จะมีการถ่ายยิงโฆษณาเนี่ยอยู่ภายนอก
เออ นะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ใช้หมวกกันน็อกวันหนึ่งเป็นของ
ครับ
เค ซีวันหนึ่งเป็นของ
ใช่
forty-niners เป็นการโปรโมท
เออแล้วก็ขึ้นโลโกของไอ้ Super Bowl ครั้งที่ ห้าสิบแปด โอ้โฮ
ใช่ครับ
ยอดที่ใช้ไปเนี่ยนะครับ ยอดที่ใช้ไปโหดมากนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะคิดกันอยู่ที่
อืม
อ่า สี่แสนห้า อันนี้เหรียญนะ
อา
นะครับ แต่พอ
ใช่
Super Bowl มาซื้อเนี่ย แม่งล่อ สองล้าน เลยครับ
ใช่
<laughs> เออนะ
ก็นี่ไง
อันนี้อันนี้ต่อสัปดาห์นะ
อย่างที่บอก
ต่อสัปดาห์นะเออ
ใช่ คืออย่างที่บอกว่าปกติโฆษณาเนี่ยโอเคก็อาจจะมีคนสนใจระดับหนึ่งแต่พอเป็น
อืม
Super Bowl เนี่ยมันกลายเป็นทุกคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็ข่าวคราวที่ออกมาเนี่ยคนก็ตามกันตลอด อย่าลืมว่าพอมีโฆษณาเนี่ยจากของ
ครับ
Sphere เนี่ยมันทำให้ยิ่งสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจ โอ้โห อยู่ๆเนี่ยเราเห็นหมวกกันน็อกแบบมหาเขาเรียกอะไร ขนาดมหึมาเนี่ยอยู่ที่กลางลาสเวกัสเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นจุดที่จุดขายอะที่ทำให้คนสนใจเยอะ
อืม เป็นแลนด์มาร์กนะ เป็นแลนด์มาร์กนะ คนก็แวะไปถ่ายรูปกันนะ
ใช่
ใครที่มีโอกาสกัน ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า
ครับ
โอ้โฮ เรื่องโฆษณา เรื่องยอด เรื่องตัวเลขเนี่ย ก็คง คงเห็นกันแล้วนะครับ หลายครั้งจะมีการเปิดตัวโฆ
อืม
โฆษณาที่จะมาที่นี่ไม่ใช่โฆษณาเก่า ต้องโฆษณาใหม่ เป็นแคมเปญใหม่ของสินค้าต่าง ๆ ที่จะเพิ่มมูลค่า
เวลาสินค้าใหม่ ๆ ที่ออกมาแล้วก็ทำแคมเปญโฆษณา แล้วยิงสปอตลงไปในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสด
อืม
Super Bowl เนี่ยมันสร้างความจดจำแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเห็นได้ทันที แล้วมันมีผลที่ตามกลับมาแบบทันควันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเมื่อก่อนของพวก
ครับ
Apple อะไรต่างๆเนี่ย
อา
พอยิงโฆษณาไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะสร้าง
ๆใช่
Impact
ยังขายได้เลย
มหาศาลขึ้นมาได้เลยอ่ะ
ใช่ครับแม้แต่ซีดีของคนที่มาเล่น
อืม
Half Time Show ยอดดาวน์โหลดแม่งขึ้นเดี๋ยวนั้นเลย ดูปีที่แล้วสิที่เจ๊ Rihanna เอาแป้งพัฟมาตบหน่อยหนึ่งอะ
<chuckles> ขายของ
จากที่ขายดีอยู่แล้วแม่งโคตรขายดีเลยนะครับผม <chuckles>
ใช่ครับอา
นะฮะ เออ ก็ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความพรีเมียม มีนู่นมีนี่ต่าง ๆ นานานะครับ และด้วยความที่
ครับ
Super Bowl ครับพี่สุเมธครับ มันก็จะ
อืม
มีการเดินทางมาอย่างยาวนานมาก ๆ กว่า ห้าสิบแปด นี่เฉพาะ นี่เฉพาะที่เขานับเป็น Super Bowl นะ Era ใหม่เนี่ย
ใช่ๆ
ห้าสิบแปด ปีนะครับ ดังนั้นเรื่องเล่า
อืม
เรื่องราวประวัติศาสตร์ ตัวเลขเต็มไปหมดเลยพี่สุเมธ ในความทรงจำของพี่สุเมธ
ครับ
Super Bowl เป็นเกมแบบไหนครับ?
ถ้าไปดูย้อนหลังในอาจจะเป็นในคลิปใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะเห็นว่า Super Bowl ชุดแรกๆเนี่ยจะเป็น Super Bowl แบบที่อาจจะไม่ได้เป็น Super Bowl ที่มีแต้มเยอะ ใช้เกมรับใช้เกมวิ่งกันเยอะแต่ว่าสีสันเนี่ยมันเริ่มมาฉูดฉาดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ
ครับ อืม ๆ
Super Bowl ครั้งที่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆเป็นต้นมาเนี่ยมันเริ่มมีเกมที่สนุกขึ้น
ครับ
เริ่มแลกหมัดมากขึ้น
อืม
เกมเริ่มสูสีมากขึ้น ทำให้หลังๆเนี่ย Super Bowl เนี่ยกลายเป็นเกมที่แต้มเนี่ยมักจะต้องใช้คำว่ามักจะอาจจะมีบางปีที่แต้มอาจจะขาด แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเกมที่สูสีคู่คี่ เป็นเกมแลกหมัด
ครับ
เป็นเกมที่ใช้เกมรุกเกมรับเข้าใส่กันได้แบบตื่นเต้นมันก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ไงว่าโอ้
อืม ครับ
Super Bowl เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการคัดสองทีมสุดยอดในช่วงเวลานั้นๆของแต่ละปีเนี่ยมาเจอกัน
นะครับ ก็ แล้วก็มันก็ดูเป็นสาย entertain ด้วยนะ หลาย หลายเกมทำแต้มแข่งกัน และหลาย ๆ เกมก็จบแบบว่าแบบโอ้โฮ
ดราม่าเยอะ
เออ จบแบบมึงไม่น่าเป็นอย่างงี้เลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีความผิดพลาดแค่กระบิเดียวอะ มันส่งผลไปจนจบเกมเลยครับ
เราจะเห็นเลยว่าเกมอาจจะตัดสินด้วยการเตะ
อืม
field goal ชนะ หรือแม้กระทั่งใน Super Bowl แห่งความทรงจำของต้องบอกว่าเป็นความทรงจำที่แฟนๆของ Buffalo Bills ไม่อยากให้ไม่ไม่อยากจดจำอะนะ เพราะว่าในเกมที่
อาๆๆ Wide right Wide right อา
Buffalo Bills เออไอ้ Wide Right นั่นแหละ คือเกมวันนั้นเนี่ยกำลังจะชนะอยู่แล้วอ่ะแต่ปรากฏว่าไปเตะชนเสาอะแล้วก็แพ้
ครับ
Giants แบบน่าเจ็บใจอะซึ่งตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่โอเคอะมันช็อกแต่ว่าทำให้รู้สึกว่านี่คือเสน่ห์ของ
อืม ครับ
Super Bowl ตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ไม่สามารถที่จะรู้ว่าในช่วงวินาทีแค่เสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ยมันพลิกจากที่ชนะเป็นแพ้ได้
หรือว่าจะเป็น Super Bowl ในแบบหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่แบบแม่งอย่างกับเทพนิยายอะ เนี่ยที่เขาเพิ่งที่เขาเพิ่งฉลองครบรอบกันเท่าไร
<chuckles> ใช่
เจ็ด ปีใช่เปล่า ไอ้เกมที่
อะฮะ
Patriots ตามหลังแบบสุดกู่มากอะนะครับ กับ เอ่อ Atlanta Falcons อะ แล้วก็กลับมาได้อะ
ครับ
โอ้โฮแบบไอ้เหี้ย
อืม
แบบนี้ได้ก็ได้เหรอนะครับพี่สุเมธ
แล้วครั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งเดียวใน Super Bowl นะที่มีการต่อเวลา โดยที่ Patriots เนี่ยเอาชนะ
อา
Atlanta ไป สามสิบสี่ต่อยี่สิบแปด เกมนั้นก็ถือว่า
ครับ
โอ้โฮ เป็นเกม comeback แบบสุดยอด แล้วเชื่อได้ว่าคนที่ชอบ Tom Brady อะ ส่วนสำคัญก็คือได้ดูเกมเกมเนี้ย
เนี่ย
ประทับใจว่าโอ้โฮ
ใช่
นี่คือ GOAT นี่คือเทพจริง ๆ ที่สามารถพาทีม
ครับ
comeback ได้อย่างเหลือเชื่อ
ใช่ แล้วก็ไปเสียรังวัดตอนแพ้ Eli สอง ปีนั่นแหละ
<chuckles> อันนี้เข้าใจได้ว่า
<laughs>
อืม มันถือว่า
โอ้โฮ แบบ
คือใน เอ็น เอฟ แอล มันมีอย่างนะตั้ม ตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยฝีมืออย่างเดียวไม่พอ
ครับ
มันต้องมี เหมือนเหมือนกับว่ามีดวง
ใช่
มีอะไรบางอย่างอะ
อืม
ซึ่งกลายเป็นว่าดวงของ
ครับ
Eli อะข่ม Brady เหมือนกันนะ เจอ สอง หนเนี่ย
ใช่
เป็นคนเดียวนะที่เจอ Brady สอง หนแล้วซัด Brady ได้ทั้ง สอง หนใน Super Bowl
ใช่ก็เหมือนแบบไอ้ที่มันมีภาพไง ที่เขาแบบเก็บตัวแล้ว Eli มันไปร้องเพลงแรปอะ
อา
Eli มันบอกเลยครับ บอกว่า "กูชื่อ Eli Manning กูเจ๋ง" เออ เออ Tom Brady แม่งโคตรเก่ง
<chuckles>
แม่งโคตรของโคตรเก่ง แต่กูตบแม่งสอง
อืม
เด้งไป สอง รอบแล้วนะเว้ย <laughs> คือแบบ
<chuckles> ก็นี่ไง
โอ้โฮ Eli Manning แม่งแสบมาก แสบมาก ก็ถือว่า Super Bowl แบบนี้ก็พอจะพูดได้นะพี่สุเมธนะว่า มันเป็นเกมที่เหนือความคาดเดา
ใช่ครับ
มีหลายรส
อืม
หลายชาติ สุดท้ายเลยครับ ช่วงท้ายของรายการใน อี พี นี้นะครับพี่สุเมธครับ ผมถามพี่สุเมธแบบนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าให้จำกัดความของ Super Bowl สำหรับนายสุเมธ รัตนเพ็ญชาติที่พากย์ เอ็น เอฟ แอล มากว่า สามสิบ ปี Super Bowl สำหรับนายสุเมธมันหมายถึงอะไรครับ
ครับ คือมันไม่ใช่ว่าเป็นเกมกีฬาธรรมดา แต่มันคือมหกรรมการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม อืม
คือตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่ดู
ครับ
Super Bowl เนี่ย ก็คือ Super Bowl ที่เป็นแค่ ส แห้ง ๆ ก็คือเป็นเทป แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้ดูกันแบบถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
ขนาดตอนนั้นดูแค่เป็นแบบเทปเนี่ยยังสร้างความประทับใจเลยนะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งเพิ่มเติม
อืม
มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าการดูเนี่ยในแต่ละปี แต่ละปีเนี่ยมันมีความสุข แล้วก็มีความสนุกที่ทำให้แต่ละปีมันก็มีเสน่ห์ของมันเอง
ครับ นะครับ ไม่อยากจะบอกเลยครับ ปีแรกที่พี่สุเมธดูที่บอกเนี่ย ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ
โอ้โฮ
<laughs> Pittsburgh ชนะ
อา
Dallas สอง ปีก่อนพันสิทธิ์เกิด
<chuckles>
<laughs>
อะ
แล้วจนมาตอนนี้ล่ะพี่สุเมธ Super Bowl มันมีความหมายกับพี่สุเมธแบบไหนครับ
ครับ กีฬาที่เหมือนกับว่าเฉพาะเจาะจง ไม่ได้เล่นกันเป็นแบบทั่วโลก แต่มันสามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนดูที่อาจจะไม่ได้รู้จักเลยนะว่า เอ็น เอฟ แอล หรือว่าอเมริกันฟุตบอลคืออะไร ให้มาสนใจใน Super Bowl ได้เนี่ย
อืม
อันนั้นก็คือความประทับใจส่วนหนึ่งของพี่เหมือนกันนะ ที่รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย มันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ขนาดนี้จริง ๆ นะ ที่ถึงแม้ว่าคนอาจจะไม่ได้ติดตามแบบใกล้ชิด
ครับ
ไม่ได้ติดตามแบบชนิดที่เรียกว่า โอ้ ตามดูสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แต่พอถึง Super Bowl อะ ทำไมเขาถึงมาให้ความสนใจ ทำไมถึงต้องมาดู
ครับ
ตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม
อืม
เอ็น เอฟ แอล อยู่มายาวนานแล้วก็ทำมาได้ขนาดเนี้ย ก็ถือว่าเขามีการ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงจนทำให้มันกลายเป็น
อืม
mass มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะ
สุดท้ายเลยครับ นี่คือคำถามสุดท้ายปิดรายการกันแล้วครับพี่สุเมธครับ อันนี้เป็นคำถามที่มีคนดูถามเราบ่อย พี่สุเมธ
อ่า
ขอ สอง Super Bowl ที่ประทับใจที่สุดในชีวิตของพี่สุเมธเลยครับ ไปที่ไหนก่อนดีครับ
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนเราเนี่ยเวลามีความประทับใจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความประทับใจแรกที่เราได้เห็นได้เจอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
Super Bowl ครั้งที่ถือว่าเป็นความประทับใจแรกของพี่ก็คือ Super Bowl ครั้งที่สิบสามนะก็อย่างที่ตั้มเกริ่นไปเมื่อสักครู่แหละก็คือเกมที่คาวบอยเจอกับสตีเลอร์วันนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าคาวบอยจะแพ้สตีเลอร์แต่มันก็กลายเป็นจุดที่ทำให้นายสุเมธเนี่ยมาสนใจอเมริกันฟุตบอลแบบจริงจังแล้วก็มี
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ทีมที่เชียร์แบบจริงๆจังๆ
ครับ
คือถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยคาวบอยจะแพ้สตีเลอร์ไป
อา
สามสิบห้าต่อสามสิบเอ็ด แต่ก็ถือว่าเป็นเกมแลกหมัดสนุกตื่นเต้น
อืม ครับ
ดูกันขนาดเกมนั้นไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะเราดูเป็นเทปแต่มันให้ความรู้สึกที่แบบโอ้โหต้องมาลุ้นถึง quarter สุดท้ายต้องมาลุ้นถึงช่วงประมาณนาทีท้ายๆของเกมแล้วก็เป็นเกมที่เรียกว่าทีมหนึ่งเนี่ยมีทรงเกมแบบชนิดเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นพระเอกอ่ะเป็นมือปราบเป็นทีมที่แบบเท่ๆหล่อๆเจอไปทีมนึงที่มี
ครับ อืม
character ที่ดุดันแบบออกเป็น bad ๆหน่อยๆแต่ว่าก็มีเสน่ห์
ครับ อืม
ในการที่เล่นที่ดุดันมันเลยกลายเป็นสิ่งที่ประทับใจครั้งแรกที่พี่ดู
เนี่ย
Super Bowl มันก็เลยฝังว่าโอเคนี่คือ
ครับ อืม
Super Bowl ที่ถือว่าดีที่สุดในความรู้สึกของพี่นะคือครั้งที่สิบสาม
ครับ นะครับผม ก็ยุค Terry Bradshaw เลยนะ แบบกำลังพีก
ใช่
นะครับ ได้เอ็ม
คือตอนนั้นเนี่ยก็คือ
วี พีปีนั้นด้วย
quarterback ของ Steelers ก็คือ Terry Bradshaw แล้วก็ quarterback ของทีม Cowboys ก็คือ Roger Staubach ที่เขาตั้งฉายาเลยนะว่าเป็นมิสเตอร์อเมริกา
ครับ อะ แล้วอีก
ครับ
ครั้งหนึ่งล่ะครับพี่สุเมธ
Super Bowl ครั้งที่สามสิบสี่ที่เป็นการเจอกันระหว่างทีมเซนต์หลุยส์แรมส์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์
อือ ๆ ๆ ๆ
เจอกับทีมเทนเนสซีไททันส์ซึ่งเกมวันนั้นเนี่ยแรมโดย
ครับ
quarterback ที่เรารู้จักกันดีก็คือเคิร์ตวอร์เนอร์
ครับ
คือพี่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเกมมันก็สนุก story มันก็มีในส่วนของเคิร์ตวอร์เนอร์เนี่ย
ใช่ ใช่
story เขาก็คือว่าจาก quarterback ที่ no name มากเป็น undrafted ก่อนที่จะมาเล่นใน
อืม
เอ็น เอฟ แอล นี่ก็เหมือนก็เป็นคนที่ทำงานแบบอยู่ในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตไม่น่าที่จะมีโอกาสที่จะมาเป็น
ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะ เออ
quarterback ใน Super Bowl แล้วก็ชนะใน Super Bowl ได้แต่วันนั้นเนี่ยฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอด
ครับ
เป็นทั้งชนะ Super Bowl แล้วก็เป็นทั้ง Super Bowl เอ็ม วี พี ด้วยแต่เกมวันนั้นเนี่ยที่บอกมันสนุกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องราวของเคิร์ตวอร์เนอร์อย่างเดียวแต่มันมีดราม่าก็คือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยแรมเนี่ยมันนำ
อืม ครับ อืม
สิบหกต่อศูนย์ จนถึงในช่วงต้น quarter สามแต่ปรากฏว่าไททันฮึดสู้ทำ สิบหกแต้มตีเสมอแล้วก่อนหมดเวลาไม่นานเนี่ยแรมก็มีดราม่าอีกก็คือสามารถทำ touchdown จาก
อืม ครับ อืม
big play ในการขว้าง เจ็ดสิบสาม หลา touchdown แต่เกมมันไม่จบแค่นั้น
อืม
เพราะสตีฟแมคแนร์ซึ่งเป็น quarterback ของทางทีมไททันส์เนี่ยสามารถพาทีมรุกเข้ามา แล้วที่มันตื่นเต้นคือเวลาที่เหลือเพียงแค่หกวินาที
ครับ
ขว้างให้กับทางเควินไดสันรับ
อืม อืม
จะเข้า end zone อยู่แล้วเนี่ย แต่ปรากฏโดนไมค์โจนเนี่ย tackle หยุดอยู่ที่เส้นหนึ่งหลา สร้างตำนานที่เรียกว่า The Tackle แล้วทำให้แรมเนี่ยชนะในเกม
นะ
Super Bowl ครั้งนั้น นี่แหละเป็นเกมที่
อืม
เขาเรียกว่าลุ้นกันถึงในช่วงหนึ่งหลาหกวิแล้วเกมชนะแบบชนิดเฉือนกัน
ครับ อืมๆครับ สอง เกมก็ Story เยอะทั้งนั้นเลยนะครับ และนี่แหละครับก็คือช่วงทั้งหมดของ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกไปแล้วสองเกม คราวนี้ตาตั้มบ้างแหละ ตั้มแหละประทับใจในซูเปอร์โบว์ไหนบ้างเอาด้วยแน่
อ๋อ ต้องเอาด้วยเหรอ <chuckles> เออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีหน่อย
ได้ๆ
มีหน่อย
คือเอาจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยนะครับ สำหรับผมกับ Super Bowl เนี่ย มัน ผมก็มองมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกมที่แบบ เออ ก็ ก็น่าดูเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเกมที่ดูมาตั้งแต่เด็กอะ
อืม
เหมือนกับว่าเป็นเกม เป็น เป็นเกมที่มีเหตุผลพอที่จะโดดเรียนเพื่อนั่งดู ได้ ยังมีภาพที่แบบ John Elway แบบที่เหมือนกับว่าแบบหลาเดียวแล้วแบบทิ้งตัวลงไปแล้วหันมายิ้มกับกล้องอะ แบบกูได้แล้ว กูได้แชมป์แล้ว อะไรเงี้ย ปี เก้าแปด มั้ง เออ ใช่ ๆ แถว ๆ นั้นน่ะ
อา
นะครับที่ Denver กับ Falcons น่ะ
ครับ อืม
เออ แต่ถ้าเกิดเอาจริง ๆ แล้วพี่สุเมธ ผมกลับประทับใจ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนตัวล้วน ๆ เลยนะครับ เรื่องของเกมไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไรนะครับ
อืม
เอ่อ ผมรู้สึกแฮปปีมากกับ Super Bowl สอง ครั้งหลัง ชีวิตของนายพันสิทธิ์อะ ถ้าเกิดจะบอกว่านายพันสิทธิ์จะทำงานอะไรเกี่ยวกับ Super Bowl ได้บ้าง ผมว่าน้อยมากเลยนะ
อืม
ที่แบบจะเป็นแบบ Super Bowl แท้ ๆ เนี่ย โอเค ผมอาจจะเคยเขียนคอลัมน์ ผมอาจจะจัดวิทยุเรื่อง Super Bowl เรื่อง American Games แต่ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบพันสิทธิ์ วิชยาคุปต์จะมีโอกาสไปทำอิเวนต์ Super Bowl ใช่ ต้อง ต้องขอขอบคุณทีมงานจาก
อืม
True Visions นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง เอ่อ พี่ ๆ ที่ดูแลเรื่องผู้บรรยาย หรือว่าน้อง ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ฝ่ายการตลาดที่แบบให้โอกาสไป อ่า ไปรัน
ครับ
งานของเขา เป็นงานใหญ่ของเขาทุกปีอะนะครับ เรื่องของ Super Bowl ที่จะไปดูกันที่โรงหนัง ซึ่งหลายผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยแบบ
อืม
เฮ้ย พันสิทธิ์ไม่เห็นเคยพากย์เลย พันสิทธิ์ พันสิทธิ์ดูไม่เห็นใช่ตัวจริง
อะฮะ
อะไรอย่างงี้เลย แต่แบบก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยเหตุผลไหน ก็ขอขอบคุณมาก ๆ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่แบบได้ ได้ไปแบบเซิร์ฟคุณผู้ชมที่มาร่วมงานกัน ดังนั้น สอง ครั้งหลังถือว่าเป็น Super Bowl ที่มีความหมายกับผมมาก ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรก
อ้อ
ที่อ่า
อืม
Rams นะครับ เจอกับ Cincy Bengals ไปกับคุณอาภากรโยมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วคุณอาภากรก็เอาเสื้อ
อา ใช่
เอาเสื้อโจ เอาเสื้อใครไม่รู้มาให้ใส่เนี่ย Cincy ปีที่ สอง Kansas City Chiefs กับ Eagles ไปกับ อ่า น้องไปป์ เอ่อ น้องไปป์ น้องเสือนะครับ
อืม
ก็สนุกดีนะครับ
ครับ
เป็น เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ๆ แล้วก็มันก็ออก เหมือนมันออกแบบมาให้มันเป็นเกมที่ดูในโรงหนังเป็นอิเวนต์พิเศษอะ เพราะมันชนะกันปีละ สาม แต้มเอง <chuckles>
อ้าว ก็นี่ไง ก็อย่างที่ว่าว่าปัจจุบันเนี่ย
เออ ใช่ไหม
Super Bowl เนี่ยมันกลายเป็นเกมแลกหมัด
อืม
มันเลย
นะครับ
สร้างสีสันแล้วก็หวังว่านี่อาจจะเป็น
อืม
Super Bowl อีกครั้งหนึ่งที่สร้างประทับใจหรือเปล่า
ครับ
สำหรับครั้งที่ ห้าสิบแปด
ใช่
เพราะว่าก็จะมีอิเวนต์เหมือนกันที่จะต้องเจอกันที่โรงหนัง
นะครับ ใช่ก็
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยก็ครั้งแรกเลยนะครับว่า เรา สอง คนจะได้ทำหน้าที่ด้วยกัน เนี่ยจะเป็นการทำงานด้วยกันแบบได้ตังค์จริง
<chuckles>
ๆ แล้ว ของผมกับพี่สุเมธ <laughs>
<laughs>
โอ้โฮอี
ครับ
พี แรกกะจะคุยกันสั้น ๆ ทำไปทำมาอัดนานมากเลยนะครับเนี่ย
ยาวเลย
เวลาหมดแล้วครับพี่สุเมธ
ใช่
ห้ามถามอะไรอีกแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
อะโอเค <laughs>
อีพีหน้าวัดกันในเรื่องเกมล้วน ๆ เลยนะครับ กับ Super Bowl ครั้งที่ห้าสิบแปด
ใช่ครับ
รอติดตามชมนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ